โรงเรียนบ้านบุตตาวง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบเก้า หมู่ที่ สี่ บ้านบุตตาวง ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบสอง คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการกมลลักษณ์จำปาศรี การดำเนินงานตามนโยบาย จุดเน้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนโยบายระยะเร่งด่วน หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาด้วยการขับเคลื่อนกิจกรรม ให้ดำเนินไปเป็นระยะตลอดปีการศึกษา ได้แก่ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ปลูกฝังคุณลักษณะนิสัยที่ดีงาม กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมจิตอาสา ทำความดีเฉลิมพระเกียรติ สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตร เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ และสอดคล้องกับวิถีชีวิตในโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด การมีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะให้แก่นักเรียน สาม ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ ทันสมัย และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนให้ความสำคัญ และจัดกระบวนการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ เท่าทันต่อพลวัตของโลก โดยเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ และการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ด้วยวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ ให้นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ได้จริงในสถานการณ์ต่างๆ และสะท้อนออกมาในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นคว้าความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โดยจัดกิจกรรมการอ่าน การเขียน การคัดลายมือ ในทุกระดับชั้น มีการนำสื่อที่หลากหลายมาใช้พัฒนาการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียนสื่อความให้แก่นักเรียน ห้า ส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามโครงสร้างกิจกรรม โครงสร้างเวลาเรียนที่หลักสูตรกำหนด และมีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมเข้าค่ายวิชาการ กิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตร กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสำรอง หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้วยวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการคัดกรองนักเรียน เพื่อจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม จัดหาสื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กพิเศษ ตลอดจนส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ต่อการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม เจ็ด ส่งเสริมความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ผ่านงานอนามัยโรงเรียน มีการประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล ในการตรวจสุขภาพ ตรวจวัดสายตา และการฉีดวัคซีนป้องกันโรค จัดทำแผนรักษาความปลอดภัย แผนเผชิญเหตุ และมาตรการดำเนินงานด้านความปลอดภัยที่ชัดเจน ส่งเสริมอบรมป้องกันภัยพิบัติให้กับนักเรียน แปด เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โดยมีการวางแผน ดำเนินการตามแผนงานในโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน แนะแนวการศึกษา โครงการปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน จัดหาปัจจัยพื้นฐาน และโครงการบริหารงบประมาณตามนโยบาย เรียนฟรี สิบห้า ปี อย่างมีคุณภาพ เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ สิบ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โรงเรียนสร้างความตระหนักในการใช้จ่าย การดำเนินชีวิตตามวิถีพอเพียง ให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายการแก้ปัญหาหนี้สินครู และส่งเสริมให้คณะครูเข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ที่หน่วยงานต่างๆได้จัดขึ้น สิบเอ็ด การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการโรงเรียน และมีเครือข่ายการพัฒนาการศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก สิบสอง ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา โรงเรียนมีแนวทางการลดภาระการประเมินของสถานศึกษา เพื่อให้ครูได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มศักยภาพ เช่น การรายงานเอกสาร การอบรม และการจัดกิจกรรมชั้นเรียนผ่านระบบออนไลน์ และจัดทำคำสั่งมอบหมายงานให้เหมาะสมกับความถนัดและความสามารถของบุคคล สิบสาม สร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการป้องกันการทุจริต จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และบรรจุวิชาเพิ่มเติมการป้องกันทุจริตลงในหลักสูตรสถานศึกษา สิบสี่ การสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร โรงเรียนสานสัมพันธ์กับชุมชน ส่งเสริมความเข้มแข็งของคณะกรรมการสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์โรงเรียนผ่าน เฟซบุ๊ก ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง สิบห้า การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา มีโครงการจัดทำและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สนับสนุนให้ครูได้สร้างสื่อการสอนในระบบออนไลน์ เช่น YouTube บทเรียนออนไลน์ ใบงาน Live Worksheets เป็นต้น สิบหก สร้างความเข้มแข็งของระบบแนะแนว การชี้แนะ และการดูแลสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของนักเรียน โรงเรียนมีการแนะแนวและให้คำปรึกษาแก่นักเรียนผ่านกิจกรรมโฮมรูมในทุกระดับชั้น จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมการทดสอบสมรรถภาพทางกาย โครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีให้แก่นักเรียน สิบเจ็ด เสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่กระบวนการเรียนรู้ เช่นการทำฝรั่งแช่บ๊วย การทำไม้กวาด จัดกิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานอาชีพ และกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนปลอดขยะ